เบียร์ The Voice ออกมาไลฟ์สดแล้วคนดูตั้ง สามแสนกว่าเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเห็นโพสต์นี้ยังจาก Facebook Page ออยสีและผองเผือกนะครับ ไปกดติดตามเพจเขาได้นะทุกคน เนื้อหาแซ่บมาก ไปเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง สรุปเบียร์ The Voice ที่ออกมาไลฟ์สดวันนี้ หนึ่ง. ไม่ได้เป็นเพื่อนกับผู้หญิง วงเล็บคุณแอน สอง. สนิทกับผู้ชายมาตลอดเรื่อยๆ จนผู้ชายบอกว่าทำยังไงให้สลัดแฟนออกจากชีวิต สาม. เบียร์ไปปาร์ตี้กับผู้ สี่. ผู้เดินเข้ามาหา เบียร์นั่งอยู่ที่ระเบียง ห้า. ผู้เดินมาจุกจุบจุกจุบเบียร์ หก. แอนเดินมาเห็น เจ็ด. เบียร์ตกใจ แปด. เบียร์ขอโทษจากจริงใจวงเล็บตอนแชทไป เก้า. เบียร์ไม่ขอโทษก็ได้ ถ้าเบียร์ไม่จริงใจวงเล็บมันเป็นหลักฐาน สิบ. ปลื้มทะเลาะกับแอนในห้อง สิบเอ็ด. เบียร์กำลังจะกลับวงเล็บ ยืนฟังเขาคุยอะไรกัน สิบสอง. แอนทะเลาะกับปลื้มว่านอนกับเบียร์มาใช่ไหมวงเล็บไม่ได้นอน สิบสาม. เบียร์เรียกแอนมาที่โซฟาแล้วขอโทษ สิบสี่. เบียร์รู้สึกเรื่องนี้มันเอี้ยจิบไปเลย สิบห้า. เขาขอให้เบียร์เลิกยุ่งและเบียร์ก็รับปากไปแล้ว สิบหก. เบียร์จะเลิกยุ่งหรือไม่ผู้ชายก็ไม่กลับไปหาแฟน สิบเจ็ด. ไม่ใช่ไม่กลับบ้าน แต่เรียกแอนมาขอโทษต่อหน้า สิบแปด. เบียร์คิดว่ามันน่าจะคุยกันเองได้ สาม คน สิบเก้า. อาจเป็นเพราะเบียร์มีชื่อเสียงมันเลยอยากทำให้ใหญ่โต ยี่สิบ. ไม่โอเคที่มีข่าวออกมาว่า YES ยี่สิบเอ็ด. คนที่อัดเสียงผิดกฎหมาย ยี่สิบสอง. ใช่ค่ะ พี่เขามาจุกจุบเบียร์ ยี่สิบสาม. เบียร์ตกใจ ยี่สิบสี่. ปลื้มรู้สึกยังไงอยากเลิกกับแอนจริงไหมไม่ยุ่งแล้ว ยี่สิบห้า. คนดูจะ สามแสน ยี่สิบหก. เบียร์ต้องมานั่งร้องไห้กราบขอโทษเหรอ เบียร์ว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว เบียร์ขอโทษแล้ว ยี่สิบเจ็ด. เบียร์ไม่รู้สึกผิดที่โดนใส่ไข่ว่า YES ยี่สิบแปด. อย่างน้อยเบียร์ก็ไม่เคยเกาะใครไม่เคยขอเงินใครใช้ ยี่สิบเก้า. ปลื้มเป็นคนชวนเบียร์ สามสิบ. ถ้าเบียร์ไม่มีชื่อเสียงก็ไม่ต้องมาดูหรอก สามแสน คน สามสิบเอ็ด. ไม่ว่าเพจไหนที่เอาไปใส่ไข่เพิ่มก็ไม่ถูก สามสิบสอง. สุดท้ายเพจไม่มีตัวตนเพจขยะก็ได้ engagement สามสิบสาม. เบียร์ผิดตรงนั้นแต่เบียร์ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย สามสิบสี่. แต่ละคนได้ผู้ติดตามไปกี่คน สามสิบห้า. ผู้จัดการส่วนตัวแอบอัดเสียงตัดต่อแก้ตรงอยากให้ดูไม่ดี สามสิบหก. เบียร์โสดและมีคนคุยคนอื่นไม่ได้เป็นอะไรกับปลื้ม สามสิบเจ็ด. มองโลกความเป็นจริง ดาราพิธีกรคนดังยัง ดี เอ็ม หาเบียร์ใน ไอ จี สามสิบแปด. แอนและวาผู้จัดการที่อัดเสียงต้องโดนทั้งหมดวงเล็บฟ้องแหละ สามสิบเก้า. อย่ามาด่าด่ามาด่ากลับไม่อยากให้ด่าก็อย่าด่าไม่ชอบก็เลิกติดตาม สี่สิบ. เบียร์พูดแล้วคือจบสรุปเบียร์ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเพื่อนกับปลื้มอยู่แล้วฉันพูดไปแล้วยอมรับไปแล้ว สี่สิบเอ็ด แสบซวงมากต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาโอ้โหแรงไปอีกแสบซวงซีซาเลยทุกคนเอ้ยยังไงก็ขอบคุณ Facebook Page ออยสีและผองเผือกนะครับไปกดติดตามพี่เขาได้นะเออทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะมาคุยกันสุดท้ายก็ฝากด้วยถ้าอยากมีรักดีๆเราก็ต้องดูแลตัวเองนะจัดได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์และตะกร้า TikTok ของผมนะครับตรงที่มันเขียนว่าตะกร้าแสดงสินค้าหน้า TikTok ผมอะอีกจัดไปดิจัดไปโอเค